จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้น เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์พี่น้องข้าพเจ้าได้เรียนรู้มามากมายนะคะตลอดชั่วอายุเนี่ยคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเราเนี่ยมีความหวังในมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนที่ดีกับเราก็ตาม เมื่อใครก็ตามดีกับเรา สมมุตินะคะว่าเป็นสามีหรือภรรยาซึ่งดีกับเรา เราก็มีความคาดหวังในคนนั้น หรือบางคนเนี่ยมีคนคอย support คอยดูแลนะคะเขาก็จะมีความหวังในคนคนนั้น แต่พี่น้องสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คือว่ามนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะเป็นที่หวังหรือที่ไว้วางใจของเราได้ตลอดเวลานะคะเพราะว่ามนุษย์มีความเป็นเนื้อหนัง มีความเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งสามีหรือภรรยาวันหนึ่ง เขาอาจจะไปมีคนอื่นก็ได้นะคะแล้วเมื่อนั้นน่ะคือความหวังที่อยู่ในนั้นน่ะมันจะพังทลาย แล้วก่อให้เกิดความขมขื่นความเจ็บปวดใจนะคะเพราะนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าข้าพเจ้าไม่เคยมีความหวังในมนุษย์นะคะไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามข้าพเจ้าไม่เคยวิ่งแล้วไปพึ่งพามนุษย์นะคะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเราต้องมี connection เราต้องมีเส้นมีสายเพราะว่าเราจะได้พึ่งพากันเวลาที่เดือดร้อน สิ่งนั้นก็อาจจะจริงนะคะแต่ว่าถ้าเราพึ่งพากันพี่น้องมันจะกลายเป็นหนี้บุญคุณนะคะหลายครั้งเราพึ่งพาคนบางคน ให้ช่วยเราในเรื่องใหญ่ๆมันจะกลับกลายเป็นว่าเราเป็นหนี้บุญคุณคนนั้นมันทำให้เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองหรือมีความคิดของตัวเองได้เรา ต้องอยู่ภายใต้ เขาเรียกว่าภายใต้การควบคุมของคนคนนั้นโดยปริยายนะคะเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเรียนรู้ว่าข้าพเจ้าไม่ให้มนุษย์เป็นความหวังของข้าพเจ้าเพราะเรารู้ว่ามันทำให้เราผิดหวังมาตลอดนะคะ แต่เมื่อข้าพเจ้าเปลี่ยนความหวังมาไว้ที่พระเจ้าทั้งหมด นะคะพระเจ้าสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้พระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยแม้สักครั้งเดียวนะคะพระเจ้ามีสิ่งที่ดีให้แล้วพระเจ้า รู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับเราพระเจ้ารู้ว่าเราควรจะต้องแก้ปัญหาหรือต้องเดินไปทางไหนนะคะเพราะนั้นเมื่อข้าพเจ้ามีปัญหาหรือต้องการคำตอบต้องการการทรงนำทุกอย่างข้าพเจ้าจะทำเหมือนในที่พระคัมภีร์สดุดีพูดถึงก็คือว่านั่งสงบอยู่กับพระเจ้าแล้วรอคอยพระองค์เท่านั้นรอคอยการทรงนำของพระองค์ไม่ให้เสียงเล้าไม่ให้เสียงบีบบังคับไม่ให้เสียงของการเร่งรีบเข้ามาบีบเรานะคะเราจะต้องอยู่ในสันติสุขแล้วก็รอคอยการทรงนำของพระเจ้าอย่างชัดเจนก่อนที่เราจะก้าวต่อไปนะคะ หรือถ้าเรามีปัญหากับมนุษย์ เราก็จะไม่จัดการปัญหานั้นด้วยตัวเองเพราะว่าการถ้าเราจะจัดการปัญหาด้วยตัวเองปัญหาระหว่างมนุษย์นั้นพี่น้องมันจะกลับกลายเป็นเรื่องที่เราทะเลาะกันเรื่องที่เราถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะเงียบนะข้าพเจ้าไม่อยากทะเลาะกับใครไม่ชอบการทะเลาะไม่ชอบการเสียความรู้สึกอะไรแม้กระทั่งกับคนในบ้านกับสามีนะคะเมื่อเราทะเลาะกันข้าพเจ้าจะเงียบอย่างเดียวเลยไม่พูดต่อปากต่อคำนะเงียบแล้วเราไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้ว บอกเรื่องของเราต่อพระเจ้านะคะเพราะว่า พระเจ้ารู้ดีที่สุดพระเจ้าไม่ลำเอียงบางครั้งอาจจะเป็นความผิดของเราก็ได้นะคะแต่ถ้าเราเอาเรื่องในบ้านไปปรึกษามนุษย์นะคะมันจะมีความลำเอียงเกิดขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งจะถูกโจมตีไปโดยปริยายอีกฝ่ายหนึ่งจะถูกเกลียดไปโดยปริยายเพราะว่าเขาจะเข้าข้างเรานะคะแต่สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าตอนหลังเราอาจจะมาดีกันนะคะดีกัน การทะเลาะมันก็อาจจะเป็นแค่แป๊บเดียวนะคะเรื่องในบ้านแต่เดี๋ยวเราก็ดีกันแต่คนนั้นน่ะเขาเกลียดไปแล้วนะคะเพราะนั้นมันเป็นการแก้ยากนะคะอย่าเอาปัญหาอย่าเอา เรื่องของคนอื่นไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะอย่าให้เรื่องของคนที่สองไปให้คนที่สามได้ยินเพราะว่าเรากำลังหว่านความแตกแยกและหว่านความเกลียดไปโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วความรู้สึกเหล่านั้นมันจะถอนได้ยากเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็ตามพี่น้องให้เรานั่งลงสงบต่อพระเจ้าแล้วรอคอยพระองค์นะคะความหวังของเราต้องอยู่ในพระองค์เมื่อข้าพเจ้าทูลปัญหาทุกอย่างของข้าพเจ้าให้พระเจ้าฟังนะคะพระเจ้าให้สติปัญญาแล้วพระเจ้ารับฟังแล้วพระเจ้าสามารถแก้ไขถ้าคนนั้นทำผิดต่อเราพระเจ้าแก้ไขสถานการณ์ให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ความหวังของเราอยู่ในพระเจ้าเราจะไม่มีคำว่าผิดหวังเลยเพราะว่าพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ที่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปลี่ยนพระทัยของพระองค์พระเจ้าไม่ได้ใช่มนุษย์ที่มีความจำกัดนะคะในความช่วยเหลือแต่พระเจ้า เป็นผู้ที่ไร้ความจำกัดแล้วความช่วยเหลือสติปัญญาของพระองค์นั้นมากล้นที่จะให้กับเราได้ที่จะนำเราเดินในทางที่ถูกต้องนะคะเพราะนั้นพี่น้องถ้าวันนี้ความหวัง ของเราอยู่ที่มนุษย์นะคะเราต้องนั่งคิดแล้วก็ เอ่อเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่นะคะเพื่อที่เราจะไม่ผิดหวังถ้าเราไม่อยากผิดหวังอย่าให้ความหวังของเราอยู่ที่มนุษย์อย่าให้ความช่วยเหลือของเรามาจากมนุษย์นะคะแต่ว่าให้ความหวังและความช่วยเหลือทั้งสิ้นของเรานั้นมาจากพระเจ้าแล้วเราจะไม่พบความผิดหวังนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ